สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากจะเปิดข้อมูล คนที่ ต้องควรไปหา DSI เมื่ออาทิตย์ที่แล้วแต่เลื่อนไม่ไป และผมก็อยากจะฝากตรงนี้เลยนะครับ ว่าแต่ละท่านที่คิดจะบ่ายเบี่ยงและไม่ไป และหาข้ออ้างเรื่องกฎหมายหรืออะไรต่างๆ นานาเนี่ย เราจะเปิดข้อมูลให้หมด และให้ประชาชนรับรู้ว่าท่านไหนที่ บ่ายเบี่ยงและไม่ไป หนึ่งในนั้นก็คือ พี่คนนี้ที่เลื่อนนะครับ ชื่อพี่คนนี้สุราช สกุล สันนะครับ สุราชสกุลสันครับ พี่คนนี้นะ เขาไม่ไป เขาเลื่อน ผมก็อยากจะให้พี่คนนี้รับรู้นะว่าพี่ วันนี้ที่เราจะเปิดข้อมูลเราจะเปิดแค่สั้นๆ ให้น้ำจิ้ม แต่ถ้าอาทิตย์หน้าวันจันทร์พี่ไม่ไปหา DSI ผมจะเปิดเต็มแม็กนะครับผม ก็พี่คนนี้เป็นใครล่ะครับ พี่คนนี้ก็เคยทำงานที่ Riverdale ครับ เคยทำงานที่ Riverdale กับลูกชายตัวเอง แล้วเป็นคนที่ เก่งนะครับ เป็นคนที่เก่งนะครับ อันนี้ทำงานกับลูกชาย เป็นคนที่เก่งในการที่ขับเรือครับ ใช้มือเดียวก็สามารถจะขับเรือได้เลยครับ แล้วพี่คนนี้ก็เคยทำงานที่ Riverdale นะครับ ก็จะดูเสื้อตรงนี้ก็จะเห็นชื่อ Riverdale เลยครับ แล้ว พี่คนนี้ก็ได้ข่าวนะพี่ ผมยังไม่ได้ใช้คำว่า ผมแน่ใจเลย ผมจะใช้คำว่าไม่แน่ใจหรือเปล่านะครับ ก็ให้บริการกับดารา หรือคนที่มีชื่อเสียง ก็คือคนที่มีชื่อเสียงนะครับ แล้วเหตุผลอะไรที่คนคนนี้ ไม่ทำงาน ที่ Riverdale เพราะ โกงเงินครับ และถูกไล่ออกทันทีเลย แต่เป็นคนที่สนิทกับ อู๊ดคนที่บอกว่าชำนาญเรื่องการ GPS เรือ ที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา2 สัปดาห์ที่แล้วที่มาเจออาจารย์ปานเทพ คนนี้สนิทกับเขาไปที่อะไรกันไปเที่ยวกินข้าวกัน ไม่แปลกไม่แปลกตรงนี้ไม่แปลกครับ แต่คนเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันที่พี่อัจฉริยะฟ้องหรือเปล่า ต้องถามพี่อัจฉริยะอีกรอบนึง อันนี้ผมยังใช้คำว่าไม่แน่ใจนะพี่ พี่ต้องดูตรงนี้นะ แล้วคนคนนี้ เคย บอกว่า ตอนถูกไล่ออกจาก MBC แล้วมาทำงานกับsorry ถูกไล่ออกจาก Riverdale แล้วมาทำงานกับ MBC คุณบอลเขาต้องรับด้วยอย่างดีเลยนะคุณบอลต้องรับคนนี้อย่างดีเลยครับคุณบอลเนี่ย แล้วคนคนนี้ เป็นคนที่ ตำรวจเจอ DNA บนเรือแต่เขาอ้างว่าเขา ไม่ได้ขึ้นเรือ คนเนี้ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขึ้นเรือแต่ตำรวจเจอ DNA บนเรือแปลกไหมครับแปลก แต่ว่า ข้อมูลเนี้ยผมจะกักไว้ตรงนี้ก่อน วันจันทร์พี่ไม่ไปผมเอาหนักกว่านี้นะพี่ครับ ขอให้พี่พิจารณาตัวเองและอีกหลายท่านที่กำลังจะ หาข้ออ้างอยู่ ลองคิดดูละกันอีกรอบหนึ่งครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ
อย่างนี้ครับคุณบังเนี่ยเขากำลังไล่ด่าดิฉันอยู่นะคะด่าพวกเราอยู่ก็ให้เขาด่ากันไปค่ะโอเคเขาสบายใจเขาพูดไปค่ะ
ตอนไหนแม่ ตอนไหนแม่
เนี่ยเขากำลังไลฟ์มีคนบอกว่าตอนณเวลานี้เขากำลังไลฟ์อยู่
อืม ยังมีคนฟังบังกันอยู่อีกเหรอฉันงงเอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นน่าจะมีสาระกว่าฟังบังมิกมาหลอกพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วแบบ พูดภาษาไทยก็ไม่รอดคอนเทนต์ก็ไม่ได้คอนเทนต์ก็กล่าวหาเปิดเรื่องส่วนตัวมันล่วงมันละเมิดเขาไปหมดอ่ะมันไม่ใช่คนที่ควรจะต้องฟังเขาอ่ะ ไปดู
อ๋อมันจะมีพวกนี้ระวังนะแสนมันจะมีพวกที่แบบ มาพิมพ์คำแล้วให้เราหลงไปอ่านนะคำข้องห้ามอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะโดนบล็อกมันจะมีพวก
เอาเหรอแม่
ไม่ต้อง
อ๋อเชอะเราไม่ตกหลุมนายหรอก
เข้าใจไหม นี่ไงเพื่อนไงแทนสมหวังเนี่ยเห็นไหมเขาเป็น
ปาไคโดก็ได้ค่ะ
นี่ไงแทนสมหวังเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับบงไงเขาเป็น FC บางไงเขาเชื่อบางไงเขาเชื่อ18 โมงไงเขาเชื่อมิจฉานะ
เราอย่าไปบล็อกเราอย่าไปบล็อกเขาเดี๋ยวไม่มีคนฝากไปบอกบังให้เราแม่ เรา
มิจฉา มิจฉาไม่ใช่มัจฉามัจฉาแปลว่าปลาอยู่ในน้ำอันนี้ไม่ใช่นะบางเขาเป็นมิจฉานะลูกก็เติมอีกคำหนึ่งข้างหลังนะ
คีบ
เออ
ไปเชื่อไอ้บังอ่ะใช่
โรตีไส้หมู
ขอบคุณนะคะ
มีคนรวย
support พวกเรา support พวกเราบนเรือด้วยนะคะ support พวกเราบนเรือด้วยนะคะอย่างเงี้ย
มันจะมีพวกแบบว่า แอคหลุมก็เยอะ